ก็เนี่ยวันนี้ตังดงครับ
เอาดีนะ
อ่าปีไปทิศ อ่าดักไส้
ใช่
ดักไส้ปลาถึงได้นกมาครับ ถึงไม่รู้นกไหน ก็มิดก็เลยเปลี่ยมดีปีเขียครับผม
เนี่ย
ปีไปทิศจริงๆกันคือไม่ใหญ่กินดักเข้าด้วยถึงมันตายทิ้งไงที่ได้ ตัวว่าก็มิดว่าเอ๊ะมาคั่วกินกันว่าไม่รู้คั่วหลกนุ้นคั่วได้ดีเลยเลยก่อนตอน ดื่มได้ดื่มได้เลยครับ อ่านะครับอืม
แต่บรรยากาศแต่ลังดีจังแต่ว่า
ครับครับ นี่ยำเย็น
อืม
น้องยาปลองเลยครับ
ครับ
นี่ข้าวยังไม่ตันทุกจะมา
ครับผม
บอกทุกแหล่เรื่องอาราม
ครับ
หน้าเตียมัน
อย่าบรรยากาศจริงๆตรงนี้นะมากางเต็นท์นอนน่ะนะ
มัน
อ่าครับ
ไม่รู้ว่าได้ตำหน้าไปเลย
บุญไว้เร็วนี่บุญ ก็เนี่ยวันนี้ตังดงครับ อ่าปีไปทิศอ่าดักไส้ไส้ปลาถึงได้นกมาครับ ถึงไม่รู้นกไหนก็มิดก็เลยเปลี่ยมดีปีเขียครับผม
เนี่ย
จากสวนเลยครับผม เดี๋ยวป้าไปใช้ในขั้วนกวันนี้ขั้วนก
ต้น
เป็นนกถึงได้เป็ดโอ้ สมหลุมว่าวันนี้ อันนี้สดๆจากสวนครับ
ก็มาไงมั้ง
ชาวบ้านไม่อยู่พอดี ไปหลักด้วย
ไปหลักด้วยครับ
ป้าก็ช่วยแล้ว โอ้ ปานปานปานเก็บดีๆครับเฮ้ยกล้องเดี๋ยวไว้เป็นลี่ไม่เป็นนะเป็นลี่ตั้งตอนเลย
ห้ามนะคุณ
ไอ้ยาห้ามนัด
อืม
นี่เป็นสวนโกเม็ดกับแต่ปีไปดิดปลูก <laughs> ใบตัวนี่โกเม็ดกับข้าวกำลังออกรวงคิดถึงปุ่มพวงปุ่มพวงก็ตายได้แล้ว โอเคครับนี่อันนี้ก็เรียกว่า รวงข้าวเนี่ยดำ อันนี้ใช้วิธีหว่านนะครับ กุ๊กปีเท้าหวานนะครับผมกับปีไปดิด ข้าวเนี่ยดำเนี่ยดำเปล่ากะทิครับ
ครับ
เปล่ากะทิ อ่าปีเท้าเรือไม้เดี๋ยวลุ้นกันเลยอีกต้องน้ำปีประมาณสักห้าปีนะ
ครับต้องเรียกว่า
ว่ามันจะเป็นเปล่ากะทิไหม อ่าถึงไม่เป็นก็ไม่เบลออย่างน้อยก็ได้ป้าไปคั่วไปเก่งได้ครับผม
ครับ
ครับของกูไม่แกงส้มก็ได้เปล่าครับก็เดี๋ยวย่อตกดิน เพราะถ้าไม่ตกดินมันไม่ออกครับ
อ๋อ
ก็เรียกย่อตกดินหลายคนเดียวฮะโดยเฉพาะคนเดี๋ยวเล่นระยะรัดก็ก็ประมาณย่อแต่ไม่ตกดินครับผม ถึงโกมีแต่จอบย่อแต่ตกดินเพราะว่ามัน มันกินได้เลยโปรยหน้าบ้านโปรยคนย่อถึงก็ว่า
เดี๋ยวดอกก็ร้อยกู
อ่ามันมันย่อดอกในโกมีจอบทำนกทำนก
นก
ไอ้เจ๋มันทำเนี่ยครับ
อืม
คือต้นหมากใจเปือน ใจเปือนมั่งใจปีมั่ง ไม่แต่ว่ามัน นกเนียนคือบีบีเด็ดจริงๆกันคือไม่ใช่กิน
อื
แต่ว่า
ม
มันดักเข้าเลยถึงมันตาย
Okay.
พอตายก็เมื่อทำคือแบบ ทิ้งก็ได้ได้
ครับครับ
ก็เลยตัวว่าก็ไม่ตัวเอ๊ะหมดคั่วกินกันว่าไม่รู้กลัวหลกนุ้นกลัวได้ดีเลยเลยก่อนตอนนี้ไม่รู้นกเลยใส่ไก่เป็ดอะไร
อืม
ใส่ไก่เป็ดแต่เป็นนกหลกเป็ดเน่าหลกเน่าหลกเป็ดหน้านะวะนกลักวะนี่
อืมอืมอ๋อ
นกเป็ดหน้าถึง นกอะไรที่อยู่ ก็ยาวๆนกอะไรนกชั้นน่ะ
ไม่ทราบ
ไม่ได้นกอะไรกัน
ไม่เคยกินก็คือไม่ค่อยได้กินนะ
ไม่เคยได้กิน
ดูซุนก่อน เพราะว่าใกล้ มัน น้ำ เตราะไม่ได้วะไง กี่ตันก็ กุ้งครับปลาหมอดีออน เย็นกับหมดเด้งแล้วอ๋อเร็วกัน เด็ดมาเลย อืม
สักสักกิ่งเลยดีไหม
อืมหอมอ่ะ
ใช้แม่นเลยกูชอบตึงๆ
มันตึงๆมา
ยางให้ปอว่าแตกมันน้อยๆครับผมไอ้ปอมอมอ่า ยางให้ปอแตกมันยางให้ปอมอมอย่างนั้น อ่าได้แล้วได้แล้วเอาเอาปิก
ไปแกล้งไปแกล้ง
อ่าปิกเองครับปิกรถปิกรถเรื่องนี้เลยไม่ไม่ต้องไม่ต้องออกไอ้ปิกเตะได้ไปเลย
เตะไป
กับบีบีเจียบสองดอกพอ โอเคอันนี้ปิกเตะดำครับผม
อ่าอะไรดำๆครับผม
เกลือเกลือไปไหนแหละจับนี่วอม อ่าวอม ไปตามมา เดี๋ยวก็ขึ้น ข้อมูลให้ที่กับท่านผู้ชม กี่กับเบอร์เตรียม
อ๋อ
เอาเรียกเรือไปเลย
เดี๋ยวปุ๊บ
ครับ ตามด้วยแมกกี้มิน แมกกี้มินครับ ครับแมกกี้มินครับผม ช่วย กี่ครับ อ่า ใกล้ เครื่องกรอบแล้วครับอ่า ไป ไปได้ทีหลังครับ
จิ้มเลยครับ จิ้มแบบเร็วๆ
ครับ กินเล็กๆครับมันได้เข้าเครื่องดี วิธีการโกไว้แบบโบราณ อืม นี่ครับตามด้วยเกยครับ อ่าใส่เกยใส่เกย อืม ใส่น้ำมันก่อนครับปัดเหลืองปัดเหลืองอืม
โอ้โหเรื่องมาเลย มาเลย
<coughs> เอาหยดน้ำน้อยๆ อืม
อ่าบิเวสมาเลย
ครับมาเลยมาเลยมาเลยครับ อ่าเทเลยเทเลย
โลกับ
อ่าเทเลยเทเลยอ่าปานปาน อืมอย่าหอมเลย
ไอ้ยะเครื่องน่าร้อยวันนี้
อย่า วันนี้ยัดตามมาโก้เลย
ตามคำโก้เลยเนาะ
ตามมาโก้ตามมาโก้ อืม
จะได้ตามคำโก้
ครับผมปัดให้ตัวเก้าเครื่องก่อน อ่าก็เรียกว่าแกงเป็ดอันนี้นะแกงเป็ดแกงเป็ดนกเป็ดหน้าอะไรยะ <laughs> เรามันอยู่ในหน้า
นั่นนี่เลยนะ
ไอเจไอเจไอเจ
ครับ
จะได้เจได้คิด
ไอ้ยะ ไม่ตวงหรอกกู
ไม่ต้องตวง เรา อ่าปลดไว้ประมาณกับเกมเด็ด เดี๋ยวเจ็ดเต็ดเหลวของเต็มไหม
ลองลองแรกก่อนแรกก่อน
ต้องเล่นก่อน ร้องดู
อืม
ไอ้ยจัดไว้
มันเนี่ย กลัวดับกินข้าวเดี๋ยวคิด
ใช่ไหม
อืม ดับกินตามด้วยน้ำครับผม อืม
มันกี่นาทีเลยกู
อ่าประมาณเนอะ อ่าประมาณยี่สิบนาที ไม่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 นานไม่นานเพราะว่าเราย่างแล้วเลย
ครับครับ
ย่างแล้วแล้วก็คั่วแล้วต้มตุ๋นในทุกไก่ไว้อ่อนๆหน่อยเดี๋ยว
โอเค
ครับเร่งๆก่อนนึงอ่อนๆนี่เดี๋ยวก็ตุ๋นแล้วก็ตุ๋น
ก็ตุน
ครับ ลูกก็ตุ๋นอย่างนี้ได้ใช้เป็นปักมัง จะหยดตะวันน้อยๆ เตะเรื่องปุ๊บมักเลยมา
อืม
ก็เดี๋ยวไปอารมณ์บนคนตะยำ อ่าเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้เห็นกูไม่แต่ปองคนเพศอะ หัวนี่ไม่ได้เลยกูไม่ไม่เคยตก มันไม่มันไม่ยอมมัน
ดัดลายวันเลย มีอันเกินไปเติบ
อย่า ไม่อันเยอะเลยนี่ครับนี่โหนี่ยี่รายี่ราครับผมราบักกกมันเรา ไม่อันเยอะเลยนะ อยู่มันไปจะแดงว่าแกงบอยเลยป่ะเนี่ย
ก็
แต่กล้องแต่ไม่เป็นลีแต่มันไม่เป็น
ลานทำความสะอาด
อ่ายุ่มยุ่มน้อยๆครับผม บ้านเราไม่ไม่มีด้านปิด
อืม
ไม่ต้องล้างน้ำกรุงน้ำเกลือแล้วก็ปักคนนี้
ดูบ้างกู
ครับดื่มได้ดื่มได้เลยครับ อ่านี่ครับ
ไม่รู้ได้ตำหน้าไปเลย
กูร้อยเร็วนี่เบื่อ เดี๋ยวก็ตัวไม่ก่อนเลยอันนี้มันอ่าให้ปักหน่อย ปิดเตยดีเกี้ยวรัดกับผม อ่ายี่ยี่ยี่
ยี่เลย
แบบผิวเตือนเตือน อ่ามันได้ตึง กลับไปหมักรูด อันนี้ก็แบบผิวแบบบานๆตรงๆอันนี้ครับ พริกโรยไปเลยได้กินปักกันได้มั้ง
อืม
อืม อ่าปักบาน อืม อ่าอ่า กินมาเร็วกินมาเร็ว อ่าตุกกล่าวน้อยๆเอาหยอมมันออกมาเลย
เยอะ
ไอ้หยอสุดๆเลย
ชุดเลย โอ้ว้าว
ไม่คุ้นกับบอดีเลยครับแต่ไม่ยอม
โอ้ว้าว
ไม่ต้องต้อนไม่คุ้น ไม่คุ้นบอดีเลย ไอ้หยอสุดๆเลยครับแต่ไม่ยอมไอ้หยอ สุดๆสุดๆสุดๆอืม อ่าซื้ออ่าซื้อเลยครับแต่ไม่ยอม อืม ไอ้ยา ใส่บนปลายตึงมานี่ ตึงกลางตึงใส่บนปลาย สุดๆอืม
โอ้ย เฮ้ยโก้
ครับ
ตัวเย็นนะกิ๊บ
มายืนนะคิดครับผม เดี๋ยว จิ้ม
ตรงนี้
ลา
มามา
ข้าวก็ไม่ต้องตีเป็นรองเลยโอเคกับปีไปดิอ่า จนเตยจนเตยครับผม หลังหลังบาวิท ก็โอเคครับท่านผู้ชม กับเมนู อ่าแกงเป็ด นอก หน้า
ครับ
อ่าก็เดี๋ยวนอกหน้านอกหน้าเพราะว่าอยู่ในหน้า
อยู่ในหน้า
กับเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วพอดีอ่า ปีวิทย์บอกว่าคือแกงไอ้น้ำจากจากรีบตั้งว่าใหญ่เองไม่ร้อยตั้งว่า
มันไม่ไม่ร้อยหรอก
ไม่ร้อยไม่ร้อยปีวิทย์ว่าคือต้องมีน้ำ
กับกับ นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวแกงเป็ดนะแกงเป็ดแกงเป็ดโอเคกับปีวิทย์จิ้มเลย
นั่นแหละ
หย่อนี่น้องมิตรได้ปักน้อยๆกันมาเนี่ย
โอ้มันเป็น
ปักวันปักวันปักวัน
ร้อยหลงเก่งเพชรได้ไปปักวันนี่
อ่านะครับสุดยอดสุดยอด
ต้องดีต้องดี
เจ็บปีว่าก็ตูนก็ร้อย
อ่าอันวัดนี้ก็ตัวน้อยๆเว้นปีวิทย์จอบกินปัก
อ่านั่น
ครับอ่านะ ต้องอ้าโจตีนัว
ที่เป็นเนื้อเนื้อ
มัน
โจตีนัวต้มได้บรรยากาศว่าผมบรรยากาศบ้านบ้านตรงตรงหยัดกรด ต้มโจตีนัวเดี๋ยวว่านุ่มนุ่มนวลนวลนวลควันไหมครับ คือไหม ท่านไหน
ชัด
บ้านบ้าน
ครับนี่ไม่นี่แบบไม่ได้ได้เลยไม่ได้มีปลงปลงได้เลย
มา
น่าจะเป็นความหวานของวัตถุดิบไหมครับ
มันมัน
ครับ
มัน
ปักบ้านนี่กันป่ายบ้าน
โอ้
นี่ยำเย็น
อืมครับ
น้องยาปลองเลยครับ
ครับ
มีข้าวยังไม่ตันทุกจะมา
ครับผม
บอกทุกแหล่เรื่องอาราม
ครับ
หน้าเตียมัน
ครับ
ก้องแต่
กับ
คืออย่าบรรยากาศจริงๆตรงนี้นะมากางเต็นท์นอนนะ
มัน
อ่าครับ
จับเล่ดัก
ก้องบนนี่บอกบอกบอกนอกหน้าบอกว่าเนี่ยมันต้อง มันต้องเก่งเป็ดนะ
แข่งเบ็ด
แต่ว่าเก่งร่มไม่เข้านะเป็น
มันไม่เข้า
ก็มีอะไรเก่งร่มลาวเดี๋ยวอย่างนั้น ไอ้ยาจัดเนี่ยผมยังกองร้อยยัง ไม่เคยมานี่
มา
ตัวว่าที่มันไม่มาเลยเนี่ย ยัง
ก็ก็จะเก่งต้มน้ำให้เราเนี่ย
โอ้เลยไม่เคยมาเลย
กลัวแข่งร่ม
อ๋อกลัวเก่งร่มก็ไม่เถอะ ไอ้ยาอย่างปืนที่
ครับ
เห็นกูเรื่องเก่งก็ไม่ก็ก็ก็ไม่บ่น เราก็ไม่เก่งบนเก่งร่มนึงก็มีคนบ่นตรงที่ว่าอย่าเก่งร่มไม่ลาวได้ว่า
นั่น แข่งร่มเวลา
ไอ้ยาเป็นปืนที่ กินบักเร็ว ดอกมันกรอบ เป็ด มัน หวานเนื้อแล้วก็ตึงเดือมันเลย
ครับ
นี่ปูมาไหมนี่ครับปูมาไหม
โอ้ไม่อยู่เลย
ไอ้ยา
แค่เด็กเบื่อไม่ก็ไม่กินอะไรกันแต่ว่านี่นกอะไรแบบนี้อย่ามา
โอ้นี่น่านะหยุดจัดบานบานแต่บานเด้านะ
ตัดบานๆนะครับมัน ตึงกับดูนี่นกมันมากัน
อื
อืม
ตึง
ม
ดูข้าวพอดีนะ
อ่ะกับดูข้าวตึงนกนกก็มาหนกไปกินข้าวก็ยังอย่ามา
ใช่ใช่
ตึงกันนี่มันแต่ก็ข้าวหน้าแรง
ครับ
ตึงมันนก วักนกย่างอะไรแบบนี้มันมากินลูกปลา
อื
ครับ
ตึงมันน่าอาย
ม ครับครับครับเป็นวิธีต้องติ้นครับท่านผู้ชม
กับกับ
เป็นวิธีต้องติ้นน่ากินตั้งแต่โบราณ
นั่นเลย
กันนี้วันนี้เราลาวิธีเมื่อก่อนน้องยาปลองก็โยนปลือ
นั่นเลย
ครับถึงวันนี้ปวิธี จังว่าดีอย่างนี้อ่าปลาก็ไม่เคยมีเร็ว
ไม่ต้องไม่
ปี ปีประดิษฐ์ดักปลาได้หนอกเลยแต่
กับ
ก้าวเลยถึงมันดำได้เล่งว่าไม่โดนเลย
ไม่รอดไม่รอด
อีปลอยก็ไม่ได้ก็เลยดังนั้นวะก็โบก็ดักนะ
ไม่ ก็อันนี้ตัดเป็ดเบา
ไปเป็นโบอย่างมั้ย
กับตาการนักก็เล็บนก
โอ
เล็บนกหรือว่าการแต่ในอายุก็ไม่ยุ่มแล้ว
้ ครับ
ตอนน้ำมันมันไม่ไม่ร่มบุญมันแต่ก่อนใช่ไหม
อ๋อน้ำไม่สมบูรณ์เลย
กับตึงกันมันอายุมันยาว
อ๋อจะบอกจนไปได้รัฐภูมิคือขุดคลองเล่เม็ด
ครับ
กับ
คือคือทำให้น้ำไม่สมบูรณ์
ครับ
นั่นนะ
วิธีเปลี่ยน
เปียกับ
อ่าอันนี้เล็กหนังจริงครับเล็กหนังจริงครับ
กับ
แต่ก่อนบ้านบีวิททำร่องย้ำนะ
ตรงน้ำนี้ทำแต่แต่นี้ทำตรงน้ำในเบนี้
ร่องย้ำ อ่าร่องย้ำมาถึงว่าทำปีละร่องกลางทำทำนา
กับข้าวหน้าแหล่งก็เองน้ำหัวกินก็ไม่
เจ้าหน้าที่ได้รับผิดชอบเกี่ยวกับน้ำเนี่ยครับเกี่ยวกับปลายน้ำเนี่ยครับ พยายามขุดให้น้ำไหลเร็ว
เหนื่อยมันไปไปปล่อยเดิน
กับ
ตึงไม่คิดตึงว่าพ้นก็ตบดันหลังว่าไม่ได้มั่งกับ
กับโอเคครับท่านผู้ชมอ่าก็โกมิดวันนี้ก็ที่มันรายการระยะมิมอ่าปีวิทย์ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามชมตลอดปันนี้โกมิดและที่มันรายการระยะมิมปีวิทย์ อ่าน้องกันน้องกายโกมิดก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับพบจากลังเรา บอบ
เบาๆ
ไอ้ยะ ปอน ปอน ปอน
โอ้
กองได้ไหมครับคือมาบรรยากาศนะครับตอนจิ้ม บรรยากาศมันดีมันทำปลือบ้านเรา
มัน
มันไล่มุม ไปตำมังกันยัง เดี๋ยวไปตำบักนอกมัง
มวย ฟังคำชาย มาพี่ปลายช่างลวดลายทำยกย่อง ชมมวยว่าสวยฟังดูมวยคนพองเมื่อพี่ส่งเสียงร้องหนุ่มเสียงทองใครก็สนใจ มวย กลัวแก๊กซิมไปเจอจิ้มลิ้มคงจะลืมมวยไป เชื่อใจได้หรือว่าพี่รักมวยด้วยใจเมื่อไปพบคนใหม่มวยเมืองไทยคงได้แต่ตรม ถึงฝรั่งหรือแดนญี่ปุ่นผิวเนื้อองุ่นอกกลึงเอวกลมสวิตเซอร์แลนด์ต่างแดนที่เคยได้ชมมวยกลัวว่าจะระทมเพราะเชื่อคำคมของชาย มวย ยังนึกเกรงพ่อหนุ่มนักเพลงจะทำให้แขวงหัวใจ อย่าลืมอย่าหลงเมื่อพี่พบสาวบาดใจหากพี่ลืมเมื่อไรมวยขอตายดีกว่าอยู่เอ่ย ถึงฝรั่งหรือแดนญี่ปุ่นผิวเนื้อองุ่นอกกลึงเอวกลมสวิตเซอร์แลนด์ต่างแดนที่เคยได้ชมมวยกลัวว่าจะระทมเพราะเชื่อคำคมของชาย มวย ยังนึกเกรงพ่อหนุ่มนักเพลงจะทำให้แขวงหัวใจ อย่าลืมอย่าหลงเมื่อพี่พบสาวบาดใจหากพี่ลืมเมื่อไรมวยขอตายดีกว่าอยู่เออ